สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยลาวพัฒนาและฮานอยจากอาจารย์เต้ยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เต้ยที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตามกันทุกวันนะคะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ และเรามาเริ่มกันที่หวยฮานอยกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นฮานอยมัดรวมงวดวันที่ 15 เดือน 11 2564 ค่ะ ฮานอยพิเศษปกติและ VIP นะคะ ให้ฟัน 9 วิ่งรูด 5 และ 9 เจาะ 2 ตัว 96 98 90 54 51 53 3 ตัว 634 หมัดเดียว 48 ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ลนะคะ 55 และ 99 ค่ะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมจากอาจารย์เต้ยนะคะ และต่อมานะคะก็เป็นลาวพัฒนาค่ะงวดวันที่ 15 เดือน 11 2564 นะคะ ให้ฟัน 5 วิ่งรูด 7 และ 5 เจาะ 2 ตัว 53 59 58 76 71 72 3 ตัว 921 หมัดเดียว 46 ค่ะ และอย่าลืมเลขเบิ้ล 77 และ 55 นะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาและฮานอยของอาจารย์เต้ยค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านเลยนะคะ และขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางหวย กับช่องมินนี่พารวยของเราค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ